สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ โดยรวมรายเดือนเดือนเมษายนสำหรับราศีพฤษภค่ะ Taurus ดีใจมากๆที่ได้กลับมาเจอกับ Taurus ในเดือนนี้อีกทีหนึ่ง เพราะว่าเราอยากรู้ว่าทุกคนหายเครียดหรือยัง <laughs> มีความแบบว่าอยากรู้ด้วยเนาะ อืม เดี๋ยวป่านจะใส่ว่าสำหรับทางฝั่งตะวันตก Taurus คือช่วงวันไหนเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ หวังว่ามันจะเป็นข้อมูลที่พอเหมาะสำหรับคนทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ หวังว่ามันจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่เราควรจะได้บอกกล่าว พลังงานเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนค่ะ อาจจะเกิดแล้วยังไม่เกิดขึ้น เกิดไปแล้ว อ้าวซ้ำ เอาใหม่ เกิดแล้ว <laughs> ยังไม่เกิดขึ้น เกิดขึ้นณปัจจุบัน แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ Thoughts เป็น reality ถ้าอะไรที่เราดูแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราแล้ว ป่านอาจจะจับพลังงานของคุณไม่ได้ ไม่เคยโกรธเลยค่ะ เปลี่ยนคลิปดูได้ มีหลายคลิปให้ดู <laughs> Aries อุ้ย โทษ ไม่ใช่ Aries April เมษายน สำหรับคนราศีพฤษภค่ะ ทั้ง Sun Moon Rising ได้หมดเลย ราศีพระอาทิตย์ ราศีพระจันทร์ ลัคนา เป็นสองใบก่อนค่ะ เดือนนี้เป็นเรื่องของ Balance กับ Clarity เราอยากจะพัฒนาจุดไหนในชีวิตเราให้มันพอเหมาะกับตัวเอง บางทีเราอาจจะแบบเน้นทำงานเยอะเกินไป ทำแต่งาน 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 มันทำให้ชีวิตส่วนตัวเราหายไปปะ หรือบางทีเราอาจจะแบบเก็บแต่เงิน เก็บแต่เงิน เก็บแต่เงิน แล้วเราก็ไม่ได้เอาเงินที่มีมากมายออกมาใช้เลย มันคือความเครียด มันคือการทำอย่างใดอย่างหนึ่งจนมันเหนื่อยเกินพอดีกับตัวเองเนาะ เราต้องหา clarity ได้แล้ว clarity เฮ้ย เวลาสีนี้ออกหน้ากล้องมันไม่ค่อยเห็นเลยเนาะ เห็นไหมจ๊ะ clarity คือความจริง ความโปร่งใส สิ่งที่พอเหมาะ สิ่งที่มันเหมือนแบบ ปิ๊ง ฉันควรจะทำอันนี้แหละ ฉันพลาดจุดนี้ไปตั้งนานได้ยังไง ทำไมฉันไม่ทำตรงนี้มาตั้งนานแล้ว อะไรบางอย่างที่เราควรจะทำเพื่อให้ชีวิตเรา มันพอเหมาะกับคนที่เราอยากเป็น ทำไมเดือนนี้เพิ่งคิดขึ้นได้วะ อย่างนี้ มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราเคยอยากทำมาตลอดแต่เราไม่ได้ทำก็ได้นะ ในเดือนนี้เรารู้สึกแล้วว่า เออทำมันเถอะ ชีวิตเราจะได้เป็นอย่างที่เราอยากตั้งใจอยากให้มันเป็นจริงๆสักที ในเดือนนี้มันเป็นเดือนของการกระทำค่ะ เป็นการรักตัวเอง เพราะฉะนั้นอะไรที่เราทำแล้วมันได้ผลดีกับตัวเองอะ โดยที่มันไม่ไป violate มันไม่ ไปส่งผลกระทบที่ไม่ดีกับคนรอบข้างอะเนาะ ทำมันเถอะค่ะ ไม่ใช่ว่าแบบ เฮ้อ อยากปล้นแบงค์มาตั้งนานแล้ว พรุ่งนี้ไปปล้นแบงค์ดีกว่า อันนี้ก็ อันนี้น่าจะไม่ใช่ อันนี้น่า อันนี้น่าจะไม่ใช่สิ่งที่ดีและพอเหมาะสำหรับเราและคนอื่นที่จะทำ ใครมันจะบ้าอยากไปปล้นแบงค์พรุ่งนี้วะ ก็ไม่แน่นะ Taurus เป็นราศีของ การรัก ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะมีอยากจะครอบครองสิ่งของทุกอย่าง ป่านก็พูดเล่นนะ บางทีแล้วอะ อย่าเชื่อป่านมาก <coughs> tarot หกใบค่ะ ใต้สำรับด้วยดีกว่า ใต้สำรับเป็น เก้าดาบกับหัว เดือนนี้กำลังจะปล่อยเรื่องที่ไม่สบายใจ เรื่องที่ทำให้เรานอนไม่หลับ คิดมาก มาในหลายๆเดือน ออกไปจนหมดเลย เพราะว่า มีเดอะมูนกับหัว มีบางอย่าง ที่เราเคยค้างคาอยู่ในใจสงสัย ไม่รู้ว่าเราจะเชื่อมันดีไหม จะทำตามมันดีไหม มันขึ้นมา อยู่บนพื้นผิวมากๆแล้ว เครฟิชตัวเนี้ย มันเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกเนาะ สิ่งที่เราอยากทำมากๆ มัน ปีนขึ้นมาอยู่เหนือน้ำแล้ว เรารู้แล้วว่าเราอยากทำอะไรจริงๆแหละ เราเคลียร์มากๆ เราใช้พลังตรงนี้ ที่เรามีกับความรู้สึกที่เราอยากทำ เดินทางไปตามหาสิ่งที่เราต้องการจริงๆแล้ว สิ่งนั้นมันดูไม่ใช่สิ่งใหม่ด้วย มันเป็นสิ่ง เอ้ย ขอโทษค่ะ สิ่งนั้นมันดูไม่ใช่สิ่งเก่าเลย มันดูเป็นสิ่งใหม่ที่เราไม่เคยได้ทำมาก่อนในอดีต หกถ้วยกับหัว เมื่อกี้ชาริออตเนาะ ชาริออตเป็นเรื่องของพลังงาน พุ่งตัวไปข้างหน้า จะทำ รู้แล้วว่าอยากทำ จะได้ทำด้วย เพราะว่าฉันจะทำ เออ แล้วเป็นสิ่งใหม่ ไม่เคยทำมาก่อน หกถ้วยกับหัว สิ่งที่มันเคยเป็นภาพในอดีต เราแบบไม่เอาแล้ว อยากได้อะไรที่เป็นเรื่องใหม่ที่มันสดใสกว่าเดิมแล้ว หรือเราอาจจะปล่อยความรู้สึกที่เรายึดติดกับบางเรื่องในอดีตทิ้งไปเพื่อสร้างสิ่งใหม่ที่มันจะพอเหมาะกับตัวเองในเดือนนี้เลยก็ได้นะ แต่มีอีกสองใบที่ป่านให้ระวังไว้นิดนึงค่ะ เป็น Page of Wands กับหัว Queen of Wands กับหัว กลางกลางเดือนอะเราน่าจะเริ่มเฉื่อย เราน่าจะเริ่มรู้สึกว่า สิ่งที่มันเป็นสิ่งใหม่ที่เราอยากทำที่มันเกิดจากการ ค้นพบบางอย่างในใจตัวเอง สัญชาตญาณที่อยาก จะทำโปรเจกต์นี้ มันเริ่มจะเบาลงไป เออ Page of Wands กับหัวมันคือการที่เราเห็นแนวโน้มเห็นท่าทีแล้วว่า เฮ้ย ฉันอยากทำสิ่งนี้ เฮ้ย อันนี้มันน่าสนใจ มันทำแล้วมันต้องได้ดีแน่ๆเลย แต่ สักพักหนึ่งในขณะที่มันกำลังจะเกิดเป็นสิ่งใหม่ เป็น Ace of Pentacles อ่ะ มันใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานไง เราไม่สามารถจะแบบ เฮ้ย พรุ่งนี้งานเสร็จเลย มันไม่ได้ อืม ระหว่างทางก่อนที่ ก้อนงานก้อนนี้สิ่งที่เราต้องการสิ่งใหม่นี้กำลังจะเกิดขึ้นและเป็นจริงมันใช้เวลา จนพลังงานของคนที่เป็นหน้าวานทั้งหลายเนี่ยมันเหนื่อย ท้อ และอยากจะหยุดมันสักดื้อๆกลางคันตรงนั้นแหละ หรือในอีกแง่หนึ่งทำทำไปแล้วเราเริ่มหวงของเดิมแล้ว เหมือนแบบว่ารู้สึกว่าลงทุนไปเยอะกับตรงนี้ยังไม่เห็นผลสักทีเลย ถอยตัวเองได้ไหม แม้กระทั่ง Queen of Wands ก็ขึ้นมากับหัวเราเหมือนกันอะ คือเราเห็นโปรเจกต์เราอยากทำงาน เราสนใจที่จะทำตรงนี้เลย แต่ ทำไปทำมาก็เริ่มแผ่วความรู้สึก กลัวว่าจะเสียเงินเพิ่มขึ้น กลัวว่าจะต้อง <coughs> เหมือนมีแต่เสียมากกว่าได้อะ หรือว่ากลัวว่าเอาเงินลงไปให้กับเรื่องนี้เยอะๆแล้ว สิ่งใหม่ที่มันควรจะเกิดเป็นก้อนใหญ่ขนาดนี้อะ มันดันไม่ได้ใหญ่อย่างที่ใจเราต้องการ เราเลยเริ่ม ไม่กล้าที่จะแตะ มันไป จนสุดจนถึงฝั่งที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นภายในต้นเดือน หรือ ถ้าเรามีคน หนึ่งคนที่จะร่วมโปรเจกต์นี้ด้วยกับเรา อาจจะเป็นข้อที่หนึ่ง คนที่เด็กกว่าสนใจเรื่องนี้เหมือนกัน ข้อที่สอง ผู้หญิงที่โตกว่าเป็นนายเรา <coughs> เอาสิ่งนี้มาเสนอ แล้วอยากให้ทำไปด้วยกัน นั่นแหละค่ะ ประมาณกลางๆปลายๆเดือน ช่วยสร้างกำลังใจซึ่งกันและกันหน่อย ให้ผ่านพ้นไปด้วยกันได้ เพราะว่าคุณทั้งสองคนกำลังจะแบบ โอ๊ย เหนื่อยจังเลยอ่ะ ไม่ทำแล้วได้ไหม อะไรเงี้ย อืม สุดท้ายและ Hierophant กับหัว ข้อสัญญาข้อผูกมัดอะไรเดิมๆ ที่เราเคยถืออยู่แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่พอเหมาะกับตัวเราเองในเดือนนี้ อาจจะเป็นช่วงที่เรา ต้องทิ้งมันไป เลิกทำสัญญาตรงนี้ปล่อยมันไปด้วยเหมือนกันนะ แม้กระทั่งว่ามันจะทำให้เรากลายเป็นห้า Pentacle คือออกมาอยู่เหงาๆ เหนื่อยๆ โสดๆ เราไม่รู้ว่า จะมีอะไรที่ดีรอรับเราอยู่ข้างหน้าไหม แต่มันสุดสุดทางของข้อสัญญาเดิมๆตรงนั้นของสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นตรงนั้นแล้วจริงๆ อาจจะต้องตัดบางความสัมพันธ์ บางพันธะออกมา ยอมอยู่คนเดียว ยอมมองไม่เห็นอนาคตข้างหน้าก่อน แต่แน่นอนว่าปลายเดือนมันจะเกิดสิ่งใหม่ค่ะ ได้ทั้งเรื่องการงานและทั้งเรื่องข้อสัญญาความสัมพันธ์ที่เราอาจจะต้องทิ้งมันไปณต้นเดือนนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวใช้ Romance Angel ช่วยเคลียร์ค่ะว่า เรื่องความรักของเดือนนี้จะเป็นยังไง เดือนเมษายนของคนราศีพฤษภ Taurus ค่ะ ต้องใกล้เบอร์ไหน Forgiving and learning. As you release and heal the past, you experience more love in your present moment. มาคู่กับ Hierophant กับหัวจริงๆนะ มาคู่กับห้าเหรียญจริงๆ บางอย่างต้องทิ้ง บางอย่างต้องปล่อยผ่าน เพื่อเรียนรู้ เพื่อให้อภัยกันและกัน แล้วสร้างสิ่งใหม่ สิ่งที่มันพอเหมาะกับตัวเรามากกว่านี้ บางความรู้สึกเราอยู่ด้วยกันเพราะว่า มันแค่เหมือนต้องประประคับประคองมันไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรเติบโตในความรู้สึกนั้น หรือไม่เห็นภาพที่มันชัดเจนที่พอเหมาะกับเราแล้วในอาทิตย์นี้ เอ้ย ทำ weekly love reading เยอะ ไม่ใช่ในเดือนนี้ ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่จะต้องเรียนรู้บทเรียนตรงนั้นว่า มันไม่เป็นไรหรอก ถ้าเราจะต้องทิ้งบางอย่างที่มันค้างคาอยู่กับเรามาตั้งนาน แต่มันไม่ได้พอเหมาะกับตัวเราไป หรือให้อภัยบางคนที่เขากำลังจะจากเราไป เนื่องจากว่าสถานการณ์ของเรากับเขามันเหมือนคนเหงาๆอยู่ด้วยกัน เพราะติดพันธะอะไรสักอย่างกัน แต่ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรแล้วเลยอะออกไปค่ะ สุดท้ายปิดด้วย Messenger Oracle ค่ะ ไม่ค่อยได้ใช้ เขาเป็นคำแนะนำที่ดีนะ แต่ว่านานๆปันจะหยิบเขาออกมาหนึ่งที นั่นไง ก็ได้ใบที่ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยสิ โอเค เลขห้าค่ะ เป็นเลขของความเปลี่ยนแปลง เดือนนี้ อุ้ย ไม่ใช่เลขห้า อาจจะเกี่ยวกับเลขห้าด้วย เพราะป่านพูดถึงเลขห้าเนาะ แต่เลขสาม เป็นเลขของการเข้าถึงสิ่งที่ดี สิ่งที่พอเหมาะกับตัวเราเองที่สุดอย่างที่เราควรจะเป็น มันคือ mind body soul การเป็นเราที่ครบมากๆ ไอเดียที่ได้มาก็เอามาเพื่อปรับปรุงตัวเองให้พอเหมาะมากๆ Be vigilant ขออนุญาตเปิดหนังสือนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้เขา เรา เราจำไม่ได้ว่า มันคือเรื่องอะไรแบบชัดๆ อืม แต่ว่าถ้ามันมีอะไรอย่างหนึ่งที่เราอยากสร้างเราอยากทำมาตลอดอย่างเงี้ย เดือนนี้มันเหมาะสมแล้วจริงๆสำหรับเราที่เราควรจะทำ โอเค เขาบอกว่า ให้คอยดู ให้คอยเฝ้าระวังการกระทำของเราและการกระทำของคนอื่นอยู่เสมอ อืม บางทีเราไม่ balance ตัวเราเนาะ เราอาจจะอยากทำอะไรมากๆ แต่มันทำให้กระทบความรู้สึกของคนอื่น หรือบางทีเราปล่อยความรู้สึกเราให้คนอื่นกระทำมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย เดือนนี้ลองชั่งน้ำหนักการกระทำของเราดู แล้วก็ทำมันอย่างพอเหมาะ อย่างฉลาด อย่างที่เราควรจะทำ ทำในสิ่งที่ควรจะทำเพื่อให้เราก้าวไปข้างหน้าได้ เคลียร์ความคิดในหัวของเรา balance ตัวเราได้ ใช่ค่ะ Be vigilant ค่ะ <laughs> นี่คือที่นิ่งไปเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ พยายามคิดอยู่ว่า vigilance มันแปลว่าอะไรวะ เฮ้ย แย่แล้ว อยู่ๆก็คิดไม่ออก <laughs> เดี๋ยวแปลไว้ให้ใน description box ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ Taurus พฤษภทุกคน ไม่ว่าจะเป็น Sun Moon Rising หรือใครที่แอบมาส่องคลิปราศีนี้ให้คนอื่นก็ได้ ไลค์ แชร์ Subscribe ค่ะ เป็นเพื่อนกับป่าน เป็น Soul Family กัน ใครสนใจให้ป่านเปิดไพ่ส่วนตัว รายละเอียดอยู่ใน description box ค่ะ มันจะลิงก์ไปที่เพจ เพจ <laughs> เพจของป่าน หกหนึ่งหก เอ เอ็ม ค่ะ เราไว้เจอกันนะ บาย